ไม่ได้จะมาแนะนำวิธีหรือสอนใดๆค่ะทุกคน เพราะส่วนตัวไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย แต่ว่าด้วยความที่ไส้กรองอากาศแล้วแอร์รถยนต์นะคะเริ่มมีกลิ่นทุกคน แล้วก็ไม่มีเวลาเข้าศูนย์หรือเข้าร้านค่ะ เลยตัดสินใจซื้อไส้กรองแอร์รถยนต์มาเปลี่ยนเองจนไปได้ยี่ห้อนี้มาค่ะทุกคน ก่อนจะเปลี่ยนก็ศึกษาวิธีการเปลี่ยนผ่านอินเทอร์เน็ตเหมือนกันเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปใส่พร้อมๆกันค่ะ ส่วนรถยนต์ของหมีเป็น Honda HR-V 2018 ค่ะทุกคน ขั้นแรกเลยก็คือเราจะถอดเกะตรงนี้ออกมาค่ะทุกคน แล้วก็จะเปิดช่องกรองอากาศตัวนี้ออกมาอีกหนึ่งขั้นตอนค่ะทุกคน พอเราเปิดออกมาก็จะดึงไส้กรองแอร์ตัวเดิมออกมา ไม่อยากจะให้ทุกคนดูเลยทุกคน ไม่ได้ใส่แบบคาร์บอนนะคะ แต่คือมันดำมากๆ ไม่ได้เปลี่ยนนานมากๆแล้วค่ะทุกคน เหมือนจะมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในนั้นด้วยค่ะทุกคน ไม่รู้ว่ามีรังแล้วหรือยัง แต่ก็เดี๋ยวขอดูไปก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวเปลี่ยนเริ่มต้นจากการเปลี่ยนไส้กรองก่อน แล้วก็เอาไส้กรองตัวที่หมีได้มาตัวนี้ค่ะ ใส่เข้าไปกลับที่เดิมค่ะทุกคน จากนั้นก็ปิดฝากรองแอร์แล้วก็เอาลิ้นชักเข้าไปเหมือนเดิมค่ะทุกคน ส่วนใครที่กำลังมองหาวิธีการเปลี่ยนเอง หรือมองหายี่ห้อที่จะเอามาเปลี่ยนเองได้ที่บ้าน แนะนำเป็นยี่ห้อนี้เลยค่ะทุกคน เพราะว่าหมีเปลี่ยนมาแล้ว แล้วก็ราคาน่ารักมากๆเลย ใครที่กำลังดูอยู่หรือต้องการพิกัดก็เดี๋ยวหมีปักไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย